สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขออภัยนะคะที่อัพคลิปช้า เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบมีงานอีเวนต์เยอะมาก แล้วก็มีในเรื่องของแบบธุระนะคะ เยอะอะแต่ไม่เป็นไร พยายามที่จะอัพให้เร็วที่สุดละกัน สำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง มีนา ส่วนใครที่อยากจะดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ ดูแบบสบายอกสบายใจนะ อะไรที่ดีก็เก็บเอาไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าเฝ้าระวังกันไปนะคะ มาเลือกไพ่กันสักหน่อย สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ เหมือนเดิมเลยค่ะ มาเจาะลึกกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มาเดี๋ยวดูกัน ยังเหลืออีกหลายคลิปเลยนะ <laughs> ที่ยังต้องทำนะคะ เดี๋ยวจะทำเรื่องดาวย้ายด้วย เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมแล้วแหละ โอ้โห เห็นไหม พอพูดว่าดีนะ ใบแรกมันก็ออกมาสวยงามละ อ่ะ มาดูกันก่อน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดหนึ่งนะคะ จะได้เห็นกันชัดมากขึ้น เราจะมาดูกันตั้งแต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ปิ๊งมองว่ามันเป็นในเรื่องของแบบความรู้สึกที่มันจะรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย คำว่าปลองดองหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันดูแฮปปี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากไหนจากตัวเราเองชัดๆเลย แล้วก็ตัวคุณเนี่ยจะให้เวลากับตัวเอง หรือบางคนอาจจะแบบเป็นทาสหมา ทาสแมวเงี้ย อาจจะเป็นช่วงที่แบบได้พักผ่อนได้ใช้เวลาอยู่กับบ้านนะคะ หรือว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักคนสนิท ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของความสบายอกสบายใจถามว่ามีเรื่องเครียดไหม อ่ะจริงๆแล้วมันก็มีในเรื่องของเรื่องเครียดอะเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าณช่วงเวลานี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสติแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปิ๊งมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้นะคะจะมีเรื่องที่อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกอึดอัดใจโดยเฉพาะในเรื่องของงานค่ะ มาดูกันตั้งแต่ตำแหน่งในเรื่องของกัมมะเลยนะ ขึ้นมาว่าหัวร้อนแปลว่างานเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการแบบเนี้ยมันเหมือนกับคุณจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะ ขอความช่วยเหลือหรือว่าบางทีคนรอบข้างนะ ลูกน้องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำงานแล้วดูแล้วไม่ค่อยทันอกทันใจคุณเท่าไหร่นะ มันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาตอนทำงานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยจะต้องแบบพยายามที่จะต้อง แอคทีฟหรือว่าขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องที่อาจจะเหนื่อยหน่ายแล้วก็เหนื่อยใจนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำก็คือในเรื่องของความหงุดหงิด หงุดหงิดมาจากไหนนะไหนดูซิจากเพื่อนนะเราดูกันมาดูตำแหน่งเพื่อนสิอ้าวขอขยายอีกใบหนึ่งนะตำแหน่งเพื่อนเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะมีผลทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดใจหรือว่ารู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานโดยการที่เหมือนกับว่าจะเน้นเป็นในเรื่องของแบบรายได้อย่างเดียวนะใครจะอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่นะพี่เห็นหลายๆคนเลยไม่ต้องเอาแบบแค่ไพ่ชุดนี้หรือว่าสิ่งที่เราจะบอกนะมันมีอิทธิพลมีผลมากแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำงานได้แต่ว่าเก็บอะอะเก็บคำพูดเนี่ยพอเก็บได้แต่เก็บสีหน้าเก็บท่าทางเนี่ยเราเก็บไม่ได้เลยนะเวลาตอนที่แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไม่พอใจใครปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะแสดงออกทันทีทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของเพื่อนนะคะที่สร้างความอึดอัดกายอึดอัดใจให้ทีนี้ ช่วงเวลานี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองเนี่ยอยากจะให้เวลากับตัวเองเยอะๆแต่เชื่อไหมว่าบางครั้งบางอย่างมันจะมีเหมือนกับชีวิตติดคอนเทนต์น่ะคนอื่นมีปัญหาอะไรก็จะวิ่งหาคุณเพราะว่าคุยกับคุณแล้วจะรู้สึกแบบหนึ่งคือมันได้รับในเรื่องของความสบายอกสบายใจแล้วก็สองคือคุณเป็นคนที่เป็นนักแก้ปัญหาแล้วเวลาตอนที่คุณช่วยเหลือใครเนี่ยคุณเป็นประเภทที่เหมือนกับช่วยเต็มที่มันเลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยเพื่อนน่ะเขามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับ วิ่งเข้าหาคุณน่ะเพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนซุปเปอร์แมนนะเป็นเหมือนฮีโร่นะหรือว่าเป็นคนที่แบบสามารถที่จะพูดคุยได้ทุกเรื่องทีนี้ไอ้ความที่แบบพูดคุยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบจะพูดเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะถ้าเกิดจะเป็นเรื่องแบบเชิงลึกเรื่องสิบแปดบวกหรือแม้แต่เรื่องที่แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เขากล้าเล่ากับเราได้ยังไงแบบเนี้ยคือคุณเป็นมนุษย์กลุ่มพิเศษที่มีในเรื่องของความสามารถตรงนั้นนะคะยอมรับเลยแก้ปัญหาคนอื่นเก่งแต่พอเป็นปัญหาของตัวเองเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะฉะนั้นมีเพื่อนเข้ามาดีค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานั่นเองนะคะก็สร้างความอึดอัดใจพอสมควรที่นี้นอกจากเพื่อนแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกันมาดูสิดูตำแหน่งนะตำแหน่งสุภาขึ้นมาคำว่าเราสามคนอาจจะมีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินในเรื่องของการดูแลหรือว่าอาจจะต้องให้เวลากับท่านมากขึ้นนะคะอันนี้มันก็ขึ้นมานะส่วนในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในเรื่องของความเชื่อน่ะปิ๊งมองว่าณตอนนี้สิ่งที่มันดีที่สุดละก็คืออยากให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยพยายามที่จะตั้งสติกับตัวเองก่อนคุณอย่าลืมนะว่า ดาวย้ายรอบนี้มันส่งผลดี เพราะว่ามันไปตกที่ตำแหน่งตัวคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันฮึกเหิมมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากทำอะไรบางอย่างมากขึ้น แต่สิ่งที่มันเป็นผลเสียนะ แล้วก็จากไพ่ใบนี้ก็คือว่าเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จทันทีทันใด มันเลยทำให้มีในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความอยากได้ อยากมีอย่างที่ตัวเองต้องการ แบบทำปุ๊บแล้วจะเห็นผลปั๊บอย่างเงี้ย นี่ไม่ใช่นะ ฉะนั้นมันต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามสเต็ปอะ แล้วก็ดูสิ ตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันก็ย้ำมาอีกนะ เนี่ยเห็นไหม คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปคิดเยอะแล้วก็อย่าไปคาดหวังเยอะ ทำให้มันมีความสุข ชีวิตเรานะมันไม่มีอะไรแน่นอนอะ บางทีเนาะเราแบบไม่คิดว่าแบบมันจะมีช่วงจังหวะดีๆ อยู่ดีๆมันก็ดี บางทีเราคิดโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาว่าสิ่งนี้ทำเนี่ยมันสำเร็จแน่นอนมัน work แน่นอน บางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจอะ ดูสิบางทีโชคชะตามันก็เล่นตลกกับชาวลัคนาราศีกุมซะเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้ให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเราจะต้องมีสติแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับคิดทบทวนหรือว่าวางแผนดีๆ เวลาตอนที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะอะไร ตำแหน่งเนี่ยการเงินเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะ ไพ่ขึ้นมาว่ากรีดใจอ่ะ คุณเห็นอยู่แล้วว่าเงินเนี่ยมันมีในเรื่องของแบบความเครียดการกดดันต่างๆ แต่ว่าที่มันรู้สึกว่าชื่นใจนะ ก็คือว่า ณเวลาเนี้ยตัวคุณไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวอะไรเลยอะ บางคนแบบมีแบบหนี้สินต่างๆ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้อแท้จังเลย ฉันจะผ่านไปได้ไหม แต่ว่าสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ ปิ๊งเชื่อว่าคุณน่ะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าคุณมั่นใจแน่นอนว่าตัวคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น หรือว่าปัญหาตรงนี้คุณมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักนึงมันก็ต้องคลี่คลายแล้วมันก็ต้องผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนต่อมาในเรื่องของญาติพี่น้องดูแล้วญาติพี่น้องก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของญาติพี่น้องแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบบเกี่ยวกับเจ้าที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เพราะมันไปเชื่อมโยงกับตำแหน่งพันธุ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับที่บ้านอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งนะคะ ที่มีในเรื่องของน้ำรั่วซึม อันนี้ประเด็นแรก สอง ห้องน้ำเนี่ยอาจจะมีของอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันชำรุด หรือว่าอาจจะเป็นพวกซิงค์ล้างจานหรืออะไรที่แบบมันเริ่มชำรุดหรืออะไรต่างๆ เพราะมันขึ้นมาว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ของใช้ที่บ้าน แต่จะต้องเป็นของใช้ที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรืออยู่ในบริเวณน้ำนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็ค่อยๆแบบซ่อมแซมแล้วก็ดูกันไปแล้วกันนะ คิดว่าในเรื่องของการซ่อมแซมเนี่ยมันเป็นปกติ นอกเหนือจากนี้ก็คือในเรื่องของการเอ่อทำบุญนะคะ ให้กับเจ้าที่บางคนเนี่ย เวลาตอนสวดมนต์เนี่ยคุณจะนึกถึงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว คุณไม่ได้มองถึงในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็ทำตรงนี้เสริมไปด้วยก็จะยิ่งส่งผลดีนะคะ ส่วนต่อมาในดูซิตำแหน่งอริเนาะ อ่ะมาดูซิตำแหน่งอริขึ้นมาคำว่าผ้าคีริ้วห่อทอง ดูแล้วยังมีคนอิจฉา เอาจริงๆนะ คุณแทบจะแบบไม่ได้สนไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครแล้วนะ แต่ไอ้ความโดดเด่นของคุณนี่แหละที่มันทำให้มีปัญหา เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเห็นคุณทำอะไรสักทีหนึ่งหรือเวลาคุณแบบแสดงออกอะไรเนี่ยมันเหมือนกับเขาไม่ชอบอะเอาพูดตรงนะเขาอิจฉาคุณเขาอยากเป็นแบบคุณแต่เขาเป็นไม่ได้นะคะฉะนั้นใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนไม่ชอบหน้าเราคนอิจฉาเราเนี่ยคุณเชิดใส่เลยไม่ต้องไปสนใจนะคะคุณแค่ทำหน้าที่ของคุณเชื่อสิว่าณวันนี้คุณแบบ พยายามที่จะคัดกรองคนที่สุดแล้วฉะนั้น ตัวคุณอะชัดเจนอยู่แล้วว่าคนไหนโอเคคนไหนไม่โอเคนะคุณเลือกได้แล้วคุณค่อนข้างที่จะมีอิสระสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปมากขึ้นนะคะสำหรับช่วงเวลานี้ก็คือว่าการรักตัวเองของชาวลัคนาราศีกุมไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รักนะแต่บางครั้งเนี่ยคุณจะไม่มีลิมิตในเรื่องของการที่ให้ใจใครไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนๆแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณแค่รู้สึกว่าเออเพื่อนเดือดร้อนเราช่วยได้แต่คุณไม่ได้ช่วยจนแบบว่า ให้เขามารบกวนชีวิตของคุณมากมายคุณยังมีกำแพงมีตรงนั้นนะคะคราวนี้มาดูในเรื่องของความรักกันสักหน่อยนะ ต่อด้วยเรื่องความรักกันบ้างความรักเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยปิ๊งมองว่าความรักในช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพอใจคู่ของคุณเท่าไหร่ทีนี้สิ่งที่มันยากนะ คุณน่ะดันคิดเหมือนกับคู่ของคุณคือบางคนน่ะอาจจะเหมือนกับพูดเปิดใจเนาะให้มันจบๆกันแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเออบางทีฉันก็งี่เง่าเกินไปฉันก็ไม่อยากจะแบบเออแสดงออกนะคะในเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ยในระหว่างที่แฟนคุณอ่ะเขาก็คิดแบบนั้นมันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจคู่ของคุณแต่คุณไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดได้แต่เก็บเอาไว้นะคะถ้าเกิดเก็บเอาไว้แล้ว มันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะแต่บางคนแบบเหมือนกับเก็บแล้วก็แบบเก็บไปเรื่อยๆจนวันนึงระเบิดออกมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนะคะถึงแม้คนไหนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะเอาปัญหาไม่อยากจะเอาภาระไปให้คู่ของตัวเองคุณพยายามที่จะ แก้ไขด้วยตัวเองก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงหรืออาจจะมีความลับความอึดอัดใจอะไรบางอย่างที่คุณปิดบังคู่ของคุณเอาไว้นะคะส่วนคนโสดค่ะมาดูกันสักหน่อย คนโสดเป็นยังไงคนโสดจะมีคนเข้ามานะแต่ครั้งนี้แหละมันจะกลายเป็นว่าคนเก่าจะกลับมาคนที่คุณเคยคุยคนที่คุณเคยสานความสัมพันธ์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ไม่รู้ว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณคิดที่จะเริ่มต้นนะกับคนเก่าหรือคนที่เคยคุยคุยกันแล้วหายกันไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบแบบเดิมหนังสือเล่มเดิมตอนตอนจบมันก็ยังกลายเป็นแบบเดิมเหมือนเดิมไม่มีทางเปลี่ยนไปนะคะฉะนั้นก็สำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้อยากจะเปิดใจอยากจะมีใครเข้ามาเนี่ยไม่ว่ากันแต่ สำหรับความสัมพันธ์เดิมๆคนของเขาเนี่ยต้องเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะ มาดูกันตำแหน่งมรณะสุขภาพค่ะ ระวังเลยมีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปวดเมื่อย อันนี้ก็คือน่าจะมีอาการเรื้อรังมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เอ่ออาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยแบบออกกำลังกายด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับบางทีคุณทำงาน คุณใช้ชีวิตแบบอยู่แบบกับที่มากเกินไป ไม่มีในเรื่องของกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ มันเลยทำให้ร่างกายเนี่ยมีปัญหานะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรง อุบัติเหตุมีไหม อุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุก็เกิดจากในเรื่องของการเดินทาง ถ้าเกิดแบบช่วงไหนเวลาตอนที่ขับรถแล้วฝนตกอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุ คราวนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่า เออทำบุญเสริมสักนิดนึงนะ ดูเดือนนี้ทำบุญเสริมเกี่ยวกับอะไร บริจาคเลือดได้นะคะ อ่า อันนี้ บริจาคเลือดได้ แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ อืม น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์ต่างๆได้ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการช่วยเหลือมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับแบบครอบครัว หรือว่าอาจจะแบบเด็กที่เขากำพร้านะคะ ก็ลองดูแล้วกันทำตามนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายในเรื่องของการทำบุญ ปิ๊งมองว่าเอาเจตนาเป็นที่ตั้งค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้และมีความสุขอะเนี่ยแหละมันถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ คราวนี้มาดูตำแหน่งสุดท้ายที่โคตรจะชื่นใจปกตินะ เชื่อไหมเปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่อะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ค่อยมีเกณฑ์โชคลาภแต่ค่ะเดือนนี้ว้าวเลยนะคะว้าวซ่าเกิดขึ้นเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นมาคำว่าปิ๊งไอเดียและเป็นดาวราชาโชคเลขหนึ่งหนึ่งมีเกณฑ์แน่นอนนะคะมีในเรื่องของแบบเกณฑ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทีนี้โชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากบ้านเลขที่ค่ะนะคะสองอย่างอันดับแรกเลยบ้านเลขที่อันดับที่สองคือ รถที่คุณใช้อยู่ทะเบียนรถนั่นเองนะคะลองดูกันนะคะคราวนี้ใช้ไพ่ขยายนิดนึงแล้วกันเผื่อบางคนแบบเอาเผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเป็นไพ่เลขนำโชคจากในคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีเลขอะไร ศูนย์ค่ะ สองและสุดท้ายคือสองนะคะศูนย์ สอง สองตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมใครฟังแล้วติดอกติดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ